คณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคามค่ะร่วมกับสำนักงานพุทธสมาคมยุวพุทธิกสมาคมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามและเทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมโครงการเทศระหว่างพรรษาที่วัดศรีสวัสดิ์ประจำปี 2563 ค่ะ ที่ศาลาการประเรียนวัดศรีสวัสดิ์คณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคามได้ร่วมกับสำนักงานพุทธสมาคมยุวพุทธิกสมาคมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและเทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนาการแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อปลูกฝังสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเสริมสร้างความรู้ด้านศาสนศึกษาให้แก่พุทธศาสนิกชนเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาสามารถนำหลักธรรมคำสอนไปปฏิบัติในการดำรงชีวิตเพื่อที่จะนำไปสู่ความสงบร่มเย็นของสังคมที่วัดศรีสวัสดิ์ประจำปี 2563 ทางนี้เนื่องด้วยพุทธสมาคมยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดมหาสารคามร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคามเทศบาลเมืองมหาสารคามสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร่วมกันจัดกิจกรรมแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อปลูกฝังสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเสริมสร้างความรู้ด้านศาสนศึกษาให้แก่พุทธศาสนิกชนเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาและสามารถนำหลักธรรมคำสอนไปปฏิบัติในการดำรงชีวิตเพื่อที่จะนำไปสู่ความสงบร่มเย็นของสังคมจึงกำหนดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามและอำเภอใกล้เคียงซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยรองศาสตราจารย์ดร.สุวกิจศรีปฐานายกพุทธสมาคมเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพิธีกรนำสวดมนต์ไหว้พระแปรพระสงฆ์นำปฏิบัติกรรมฐานนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์อดีตนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดมหาสารคามจุดเทียนส่องธรรมพระครูศรีปริยัติโสภิตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าอาวาสวัดศรีสวัสดิ์เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อธรรม บุคคลไม่พึงเสพธรรมอันเลวไม่พึงอยู่ร่วมด้วยความประมาทไม่พึงเสพความเห็นผิดไม่พึงเป็นคนโลกโลกโดยมีหน่วยงานที่มาร่วมกิจกรรมประกอบด้วยนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามโรงเรียนอนุบาลกิติยาและชาวคุ้มภายในเขตรอบนอกเขตเทศบาลร่วมกิจกรรมจำนวนมากและได้มีผู้จิตศรัทธาร่วมจัดตั้งโรงทานกันเป็นจำนวนมากเช่นกันค่ะ